สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับเซลล์2 isuzu เฮียหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่โชว์รูม isuzu เฮียหงวนมอเตอร์สาขาเพชรเกษม108นะครับผมแต่ว่าอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่โซนของสต็อกรถเฮียหงวนนั่นเองนะครับผมสต็อกรถมันก็จะหลอมแหลมหลอมแหลมนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ขาดสต็อกนั่นเองนะครับผมแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับลูกค้าที่จองเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้รถก็ทยอยลงมาแล้วนะอีกไม่นานก็จะได้รับรถกันแล้วนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามนะครับผมมาพบกับการเปรียบเทียบนะครับผมระหว่าง 2 รุ่นนะครับนั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max ตัว Cab นะครับผม LDA นะครับ Highlander นะและเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมตัว Highlander 2 ประตูนะครับผมตัว Z นั่นเองนะครับผมซึ่ง 2 ตัวด้านหลังนี้นะครับผมเป็นสีเทาแลมโบทั้งคู่นะ 2 ตัวนี้นะครับผมแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมทางด้านนี้เลยเชิญเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max 2 ตัวนี้กันแล้วนะครับผม ตัวขวามือนะครับผม ตัวขวามือของผมนะ ก็จะเป็น Isuzu D-Max Highlander 2 ประตูตัว LDA นั่นเองนะครับผม ส่วนทางซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นตัว Isuzu D-Max Highlander 2 ประตูตัว Z นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับทั้ง 2 ตัวนะ เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งคู่นะครับผม ราคาค่าตัวของเขานะครับผมเดี๋ยวแจ้งก่อนนะ ราคาค่าตัวของเขานะครับ เจ้าตัว LDA นะครับผมสีขาวนะพูดถึงสีขาวก่อนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 728,000 บาทนะครับผมสำหรับเจ้าตัวสีขาวนะ และเพิ่ม 7,000 บาทนะครับผมเป็น 735,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวสีเทาแรมโบตัวนี้ สีดำสีบรอนซ์เงินและสีส้มนั่นเองนะครับผมสำหรับ LDA นะ ต่อมานะครับมาที่เจ้าตัว Z ตัวนี้กันบ้างนะครับผมราคาค่าตัวของตัว Z นะครับพูดถึงสีขาวก่อนนะ ราคาสีขาวนะครับจะอยู่ที่ 786,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวสีขาวนะ และเพิ่ม 7,000 บาทนะครับเป็น 793,000 บาทสำหรับเจ้าตัวสีเทาแลมโบสีนี้นะครับ สีดำสีบรอนซ์เงินและสีส้มนั่นเองนะครับผม ข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามมาชมทางด้านนี้ก่อนเลย พูดถึงกระจังหน้าก่อนนะครับผมกระจังหน้าของเขานะครับทั้งตัว LDA และตัว Z นะครับผมเหมือนกันนะ สีเป็นสี two-tone นะครับผมด้านบนเป็นสีเทานะครับด้านล่างเป็นสีโครเมียมนะโลโก้ Isuzu เป็นสีโครเมียมนะครับผม2ตัวนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ตัว Z นะเห็นไหมฮะว่า 2 ตัวนี้เหมือนกันเลยคลับคล้ายคลับคาเลยนะครับผมว่า 2 ตัวเนี้ย มันแทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย แต่ว่ามันมีข้อแตกต่างนะครับผมมีข้อแตกต่าง 2 จุดด้วยกันนะครับสำหรับภายนอกนะ ที่แบ่งแยก 2 รุ่นนี้ออกกันอย่างชัดเจนนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับผมนี่เลยสังเกตดีๆนะครับผมตัวไฟตัดหมอกของ LDA นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัว Z นะครับไฟตัดหมอกของเขานะครับจะเป็น LED แบบนี้นะครับผมเห็นไหมนี่เลยนะครับผมข้อแตกต่างจุดแรกนะครับ ต่อมานะครับข้อแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือที่ปัดน้ำฝนนะครับผมที่ปัดน้ำฝนของเจ้า LDA นะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบธรรมดานะครับผมแยกตัวฉีดน้ำออกจากตัวก้านปัดนะแต่ว่าตัว Z นะครับผมตัว Z ที่ปัดน้ำฝนของเขานะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับผมฉีดน้ำในตัวนะครับ นี่เลยข้อแตกต่างของเขานะครับผมภายนอกข้อแตกต่างของเจ้า2ตัวนี้นะครับผมมีแค่นี้เท่านั้นนะครับผม2อย่างเท่านั้นนะทุกอย่างนะครับผมภายนอกเหมือนกันหมดเลยตัวล้อนะครับผมก็จะเป็นล้ออลลอยนะครับผมขอบ 17 เหมือนกันนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone Dueler เหมือนกันนะครับผมขนาดของเจ้ายางตัวนี้ก็อยู่ที่ 25/65 R17 นะครับ ทั้งมือจับประตูนะครับผมก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีดำนะครับผมเหมือนกันเลยทั้งหมดนี้นะ ข้อแตกต่างภายนอกมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราพาชมรถก่อนดีกว่านะอีกเรื่องหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่แบ่งแยกกันชัดเจนนะครับนั่นก็คือด้านหลังของเขานะครับผมจริงๆเนี่ยมองเผินๆเนี่ยด้านหลังมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าข้อแตกต่างนะครับผมมีแค่จุดนี้จุดเดียวครับ ตัว Z นะครับผมมีสัญลักษณ์โลโก้ตัว Z เพิ่มเข้ามาตรงด้านนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งแตกต่างจากตัว LDA ที่ไม่มีอะไรด้านหลังนะครับผมตรงนี้นะ ด้านบนของสัญลักษณ์ DDI เนี่ยก็จะเป็นความว่างเปล่านะครับผมไม่มีตัวสัญลักษณ์ตัว Z เหมือนกับเจ้าตัว Z นั่นเองนะครับ ภายนอกนะครับผมแตกต่างกันเท่านี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมความแตกต่างภายในกันต่อดีกว่าเชิญเลยครับ เอาละครับทีนี้เรามาชมภายในกันต่อเลยดีกว่านะครับผมภายในข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้นะครับผมมีอะไรกันบ้างนะก่อนที่ชมภายในนะครับเรามาชมกุญแจของเขาก่อนนะครับกุญแจของ2ตัวนี้นะครับผมไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับเป็นแบบดอกไขเหมือนกันนะครับมาพร้อมกับตัวรีโมทนะรีโมทของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวล็อกประตูและตัวปลดล็อกนั่นเองนะครับผมเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มต้นจาก LDA กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม มาที่ส่วนของด้านข้างประตูก่อนเลยนะครับด้านข้างประตูของเขานะครับ LDA เนี่ยเขาจะเป็นแบบแดชบอร์ดแบบว่าพลาสติกแข็งแบบนี้นะตัวพักแขนเนี่ยเป็นแบบเบาะผ้านะครับผม ออปชั่นนะครับตัวตกแต่งเนี่ยตกแต่งลวดลายนะครับผมวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวของ LDA เนี่ยยังไม่มีตัวกระจกพับไฟฟ้ามาให้นะครับผมตัวปรับไฟฟ้ามีให้นะครับผมตัว กระจกไฟฟ้ามีให้นะครับแบบนี้เหมือนกันนะแต่ตัว Z เนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้เดี๋ยวเราไปดูตัว Z กันนะครับ ตัว Z นะครับผมเห็นไหมฮะตัวแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับบุหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทาแบบนี้มาให้นะตัวเท้าแขนก็เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบเบาะหนังเช่นเดียวกัน วัสดุในส่วนนี้นะครับจะเป็นสีดำ piano black มาให้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวพับกระจกไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Z นั่นเองนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง LDA กับตัว Z นะครับผมต่อมามาที่พวงมาลัยกันต่อเลยนะส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมแล้วก็จะเดินด้ายจะเก็บสีเทาแบบนี้นะครับ ลวดลายนะผมก็จะมีตัดลายนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้มาให้นะมีตัวบังคับตัวเครื่องเสียงนะครับผมและ cruise control มาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว Z นั่นเองนะ ทีนี้เราไปดู LDA กันต่อนะครับ LDA นะครับพวงมาลัยของเขานะครับผมจะเป็นแบบ ธรรมดานะครับผมไม่มีหุ้มหนังใดๆมานะลวดลายเนี่ยก็จะไม่มีตัดลวดลายนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสีดำธรรมดานะครับมีตัวบังคับเครื่องเสียงมานะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่มี cruise control มาให้นะสำหรับพวงมาลัยของเขานะครับผมแดชบอร์ดด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับผมเป็นแบบพลาสติกแข็งนะครับผมเช่นเดียวกับด้านข้างแบบนี้นะครับผมซึ่งตัว Z เนี่ยเขาจะเป็นแบบหุ้มหนังนะเดี๋ยวเราไปดูตัว Z กันต่อนะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นแบบเดียวกันนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนขนาด7นิ้วนะ แอร์เป็นแอร์แบบ manual นะครับผมมี power outlet นะครับผมและต่อ USB และ AUX มาให้แบบนี้นะครับทีนี้เราไปดู LDA ตัว Z กันต่อเลย มาที่ตัว Z นะครับผมจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมเดินได้ด้วยเข็บสีเทาแบบนี้นะเหมือนกันนะครับผมตัว เครื่องเสียงของเขานะครับเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีน7นิ้วนะ ต่อ FM AM ได้นะครับผมต่อ Apple CarPlay ต่อMirrorLink ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับต่อมามาที่เกียร์กันต่อเลยดีกว่านะครับผมตัวเกียร์เนี่ยถ้าเป็นตัว Z นะครับผมตัว Z นะเขาก็จะมี ดีไซน์นะครับผมเป็นแบบเกียร์ธรรมดาแบบดีไซน์นะตกแต่งสวยงามนะผมด้านรอบข้างก็จะตกแต่งด้วยสีดำ piano black แบบนี้นะแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวฟังก์ชันนะครับผมตัวระบบนะครับขึ้นลงทางลาดชันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับผมมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับมาที่ตัวเบาะของตัว Z กันต่อเลยนะครับผมตัว Z นะเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax สีดำแบบนี้นะครับผมเป็นแบบเข้ารูปนะเดินด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้นะครับตัวเบาะของเจ้าตัว Z นะครับจะสามารถ ปรับเอนนอนนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับผมซึ่งจะแตกต่างจากตัว LDA นะครับ LDA เขาจะสามารถปรับเอนนอนได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว LDA กันต่อไปเลย ตัวเกียร์นะครับผม LDA นะครับจะสังเกตเห็นไหมฮะว่า LDA เนี่ยเกียร์จะเป็นเกียร์หัวดำธรรมดาแบบนี้นะครับผมดีไซน์รอบๆตัวเกียร์ก็จะเป็นดีไซน์แบบสีดำนะครับผมธรรมดาแบบนี้นะไม่มีลวดลายใดๆนะครับตัวระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับพวกระบบขึ้นลงทางลาดชันแล้วก็ ระบบป้องกันการลื่นไหลเนี่ยเขาไม่ได้มีมาให้นะสำหรับ LDA นะครับตัวเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับเป็นแบบตัดลวดลายสปอร์ตนะครับผมเดินด้ายด้วยเข็บสีเทาแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปในตัว Z นะครับผมตัว Z นะเขาจะมีตัวปรับขึ้นลงมาให้นะแต่ว่า LDA เนี่ยเขาจะมีปรับเอนนอนอย่างเดียวไม่มีขึ้นลงนะครับสำหรับเจ้าตัว LDA ด้านหลังนะครับผม LDA นะครับของกับตัว Z นะครับเหมือนกันนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับข้อแตกต่างนะครับระหว่างเจ้าตัว Z และตัว LDA มีเท่านี้นะครับผมภายนอกภายในนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้นะครับผมก็จบเท่านี้เลยนะครับด้วยราคาที่แตกต่างกันนะครับผมอยู่ที่ 58,000 บาทนะครับผมทีนี้นะครับลูกค้าหรือผู้ติดตามท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมแล้วกำลังดูอยู่ตัดสินใจอยู่นะครับระหว่าง LDA กับตัว Z นะครับว่าต้องการซื้อรุ่นไหนดีนะครับคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นแนวทางนะครับผมในการตัดสินใจนะครับช่วยให้ท่านผู้ติดตามและลูกค้าได้ตัดสินใจเพิ่มเติมกันได้เนาะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมจะออกรถ isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียว 2 ประตู 4 ประตูตัวเตี้ยตัวสูงหรือรถ PPV อย่าง isuzu Mu X นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line นะครับไว้ในคลิปนี้เช่นเดิมนะครับผม และสำหรับผู้ติดตามนะครับและลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดตามผมมานานมากๆแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมนะครับผมขอความกรุณานะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปแบบนี้นะครับผม และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเซลล์2นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับจบที่คันไหนดี Z แล้วกัน นี่เลย